รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย
ร่วมปันฝัน รอยยิ้มให้เธอด้วยใจ ให้รักที่มีความหมาย อยู่และเคียงข้างไป ความหวังที่รอวันใหม่ อยู่อีกไม่ไกล ไม่นานในสักวัน
ร่วมปันฝันโดย เงินฝาก Youth Savings จากธนาคารออมสิน โทร 1115 บริษัทโอสถสภาจำกัด เพื่อชีวิตที่ดียิ่งกว่า บริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
สวัสดีค่ะคุณผู้ชมคะขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการปันฝันปันยิ้ม เห็นหน้าซีแบบนี้ไม่ใช่รายการไอทีนะคะ ปันฝันปันยิ้มเป็นรายการที่จะเปิดพื้นที่ช่วงเวลาหนึ่ง ช่วงเวลานี้แหละค่ะที่เราจะมาร่วมกันสร้างสังคมให้ดีขึ้น ด้วยน้ำใจของคนในสังคมค่ะ น้ำใจของคุณผู้ชมเอง ช่วยกันคนละเล็กคนละน้อยสิว่าสังคมก็ย่อมดีขึ้นได้แน่นอนค่ะ แต่ละครั้งที่เราจะหาเรื่องต่างๆ มานำเสนอ เพื่อสามารถทำให้ชีวิตของคนคนหนึ่งหรือครอบครัวครอบครัวหนึ่งสามารถดีขึ้นได้ เรื่องราวที่เกิดขึ้นในวันนี้คุณผู้ชมคะ พอดีว่าเรื่องราวนี้เป็นเรื่องราวที่ทางภรรยาเป็นผู้แจ้งเข้ามาขอความช่วยเหลือกับทางรายการ เป็นเรื่องของคุณลุงท่านหนึ่งที่ขี่มอเตอร์ไซค์แล้วถูกรถเมล์ ชนเข้า จนเกิดอุบัติเหตุแบบนี้ แล้วคุณลุงไม่สามารถเดินได้ตามปกติ การขอความช่วยเหลือของภรรยาขอเพียงเล็กน้อยเท่านั้นค่ะกับทางรายการ ซึ่งไม่ได้เหนือบากกว่าแรงเลยค่ะ คุณผู้ชมเองสามารถมีส่วนร่วมในการช่วยเหลือเคสต่างๆ ที่เกิดขึ้นที่เรานำเสนอในรายการได้ หรือร่วมให้กำลังใจได้ผ่านช่องทาง SMS 4155568 ค่ะ ในวันนี้เรามีดาราจิตอาสาหนึ่งท่านที่จะไปร่วมให้กำลังใจกับทางคุณลุง นั่นก็คือคุณธัญเรศเองตระกูลค่ะ ไปพบกับเธอเลยค่ะ
ช่วงร้อยดวงใจร้อยการให้ สนับสนุนโดยบริษัทบ้านปูจำกัดมหาชน
คำว่าให้เนี่ยนะคะความหมายมันกว้างมาก แล้วก็เป็นสิ่งที่ ผู้ที่ได้เป็นผู้ให้อะ เมื่อทำแล้วจะรู้สึกว่ามีความสุขใจนะคะ ในการที่เราจะให้เราให้ได้ โดยที่เป็นสิ่งที่ทำได้ง่าย ๆก็ได้ ให้รอยยิ้มให้กำลังใจนะคะ ให้คำพูดที่ดีๆต่อกัน ให้อภัยกัน และที่มากไปกว่านั้นเราก็สามารถที่จะเอื้อเฟื้อแบ่งปัน แล้วก็ช่วยเหลือซึ่งกันและกันเกื้อกูลเพื่อให้สังคมของเรามีความสุขมากขึ้นค่ะสำหรับโครงการนี้นะคะก็มีประโยชน์มากๆ เพราะว่าในส่วนของ กำลังพลของเรานะคะ บางทีก็ต้องการความช่วยเหลือเร่งด่วนนะคะ ซึ่งทางรายการก็ได้มาเติมเต็มให้กับทางสมาคมด้วยค่ะ ก็ต้องขอบพระคุณไว้ณที่นี้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะธัญญาเทนเรศเองตระกูลนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยธัญญามาเป็นดาราจิตอาสา ซึ่งวันนี้เนี่ยธัญญาจะมาพูดคุยกับคุณลุงสุบินแล้วก็ครอบครัวนะคะ ซึ่งคุณลุงสุบินเนี่ยเป็นท่านหนึ่งที่ได้รับประสบอุบัติเหตุ รถเมล์ชนรถจักรยานยนต์นะคะ ซึ่งท่านก็ได้รับการรักษาตัวมานานพอสมควร จนรักษาเกือบหายแล้วนะคะ แต่ก็เกิดเหตุการณ์ล้มลงอีกค่ะทำให้ตอนนี้เนี่ยคุณลุงสุบินเดินไม่ได้ นั่งได้บ้างไม่ได้บ้างนะคะ และทางลุงสุบินและก็ครอบครัวได้ขอรับการช่วยเหลือจากรายการของเรา ซึ่งวันนี้ค่ะธัญญาจะมาพูดคุยกับคุณลุงแล้วก็ครอบครัว ว่าสิ่งที่ท่านต้องการเนี่ยท่านต้องการให้เราช่วยเหลืออะไรบ้าง และเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเป็นยังไง เดี๋ยวเราไปคุยกับคุณลุงและครอบครัวเลยดีกว่า ตามมาเลยค่ะ และตอนนี้นะคะธัญญาก็อยู่กับภรรยาของลุงสุบิน คือป้านึกนั่นเองนะคะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
คือก่อนอื่นต้องบอกก่อนว่าคุณลุงสุบินลุกขึ้นมาลำบาก
ค่ะ
ก็เลยต้องคุยกับป้านึกนะคะให้คุณป้าเนี่ยช่วยอธิบายหรือเล่าถึงเหตุการณ์ที่เกิดอุบัติเหตุครั้งแรกหน่อยได้ไหมคะ
ค่ะ ค่ะ
ว่ามันเกิดอะไรขึ้น
ได้ค่ะ ก็ไปทำงานค่ะ ไปทำอยู่ด้วยกันค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าแฟนเขาเป็นพลขับค่ะ
ค่ะ
ขับรถแล้วก็ตัวป้าเองก็เป็นแม่บ้านค่ะ
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็ออกมาจากกรมอะค่ะ
ค่ะ
จะกลับบ้านบ้านอยู่ที่มินบุรี
อือหือ
พอมาถึงตรงออกจากกรมมาถึงสี่แยก
ค่ะ
รถเมล์ก็ชนเลยค่ะ ชนแล้วก็ลากแฟนนะลากลุงสุบินเนี่ยออกไปไกลประมาณ 10 กว่าเมตรนะคะ
ค่ะ โห โห ก็คือลุงสุบินนี่ขี่มอเตอร์ไซค์ใช่ไหมคะแล้วป้าอยู่ด้วยไหมคะ
ใช่ค่ะค่ะ เป็นคนซ้อนค่ะ
แล้วตัวคุณป้าเองอะคะ
อยู่ใต้ท้องรถค่ะ
ว้าย
ก็สลบไปเหมือนกัน สลบไปก็ประมาณเกือบ2
อืม
คืน แต่ว่าไม่มีบาดแผลอะไร
โห ค่ะ
แต่แฟนก็มอเตอร์ไซค์กับตัวเขาก็แบบยับไปหมดเลยอะไปนอนอยู่ที่โรงพยาบาลประมาณ 6-7 เดือน แล้วก็พอดีนายที่ขับรถอยู่
ค่ะ
เขาก็ส่งไปโรงพยาบาลศิริราช
อืม
ไปนอนอยู่โรงพยาบาลศิริราชอยู่ประมาณ3 เดือน
โห นี่เท่ากับรักษาตัวมาประมาณปีหนึ่ง
ค่ะ
ใช่ไหมคะ
ประมาณ3 เดือนแล้วก็ถึงได้ผ่า
แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
ผ่าก็ดีขึ้น
ค่ะ
ก็ช่วยเหลือตัวเองได้อะไรได้
แล้วได้กลับบ้านไหมคะ
ก็ช่วงนั้นก็กลับบ้านนะได้กลับบ้านมาพักฟื้นอยู่ที่บ้าน
จนมาเกิดเหตุการณ์ครั้งที่สอง
ใช่ค่ะ
คือคุณลุงล้มใช่ไหมคะล้มยังไงอะคะ
ล้มค่ะ ล้มที่เนี่ยค่ะ
ก็คือล้มที่บ้าน
ล้มที่บ้านเนี้ยค่ะจะเข้าห้องน้ำแล้วหัวไปฟาดอีกครั้งหนึ่ง
โอ้ย
ค่ะก็บอกสมองฝ่อ
แล้วอาการ
อาการนี้ก็เขาก็แบบเลอะเลือนอะแบบข้าวทานแล้วก็บอกยังไม่ได้ทานอะไรอย่างเงี้ย
เป็นยังไงบ้างอะคะ
เขาเริ่มเลอะเลือนคุยแบบเรื่องไม่ขำก็บอกก็ขำ
ทีนี้เห็นว่าเดินไม่ได้ละ
เดินไม่ได้เลยทีนี้ช่วยเหลือเองไม่ได้แล้ว
ลุกนั่งได้บ้างไม่ได้บ้าง
ลุกได้ แล้วแต่
ค่ะ
ลุกเนี่ยเดินไม่ได้อะไรไม่ได้ก็อยู่
แล้ว สิ่งที่คุณป้าต้องการ ในการได้รับการช่วยเหลือคือ
ก็คือแบบไงอยากได้รถที่แบบเพื่อจะพาเขาแบบเดินออกไปข้างนอกบ้างอะไรบ้างอะไรเงี้ยอย่างเงี้ย
ค่ะ อือฮึ
แล้วก็เตียงเพราะเตียงอันนี้มันก็แบบปรับไม่ได้อะไรไม่ได้
ค่ะ
บางทีแบบอยากจะลุกแบบลุกขึ้นนั่งเราก็ตัวแบบเขาใหญ่กว่า
อือฮึ
เราก็พยุงแบบไม่ขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
งั้นตอนนี้เราก็ทราบกันแล้วนะคะว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยเกิดอะไรขึ้นกับคุณลุงสุบินแล้วคุณลุงสุบินต้องการรับความช่วยเหลืออะไรบ้างนะคะงั้นเดี๋ยวเราพักการคุยกับคุณป้าก่อนนะคะแต่ว่าช่วงหน้าเราจะมีผู้ที่แนะนำให้คุณป้าเนี่ยมาขอความช่วยเหลือจากรายการนะคะแล้วก็พันธมิตรร่วมที่อาสาสานฝันให้กับครอบครัวของคุณลุงสุบินแล้วก็คุณป้านึกเนี่ยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันช่วงหน้าค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ต้องดีใจแทนครอบครัว และก็ภูมิใจแทนน้องๆเขาที่เขาทำงานเพื่อจิตอาสาทำงานการกุศล ซึ่งในสังคมเนี้ยพี่ว่ารายการที่จะทำเพื่อการกุศลเนี่ยน้อย
ค่ะ